นี่เราสู่ช่องแชร์ Ringing อีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะมาทำอาหารนะครับผู้ชมอาหารอีกแล้ว ห่างเหินจากการถ่ายคลิปไปนานครับ วันนี้ท่านผู้ชมมาดูอุปกรณ์ทรัพยากรอุปกรณ์
ไก่หนูอยู่ไหนล่ะ
ธรรมชาติ นี่เรามีไก่นะครับ อันนี้ เป็นไก่โลตัสนะครับ กี่บาทวะกี่บาทนั้นกี่บาทบาท กี่บาทนะปิ๊กเออปิ๊กไม่ได้ไป
สามสิบสามสิบห้ามั้ง
ไก่ซีพีครับ
เออสามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทนะครับ อันนี้แล้วก็มีซอส ซอสอันนี้ กี่บาทไม่รู้นะครับเดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูอีกทีนะครับผม มีแค่สองอย่างนี้นะครับที่หลักๆสำคัญแค่นี้ก็ทำได้แล้วครับผมจะหมักไก่กันแล้วนะครับผู้ชมครับโดยการที่จะหมักเราต้องล้างไก่ให้สะอาดก่อนนะครับผู้ชม
ตัดเขาไม่ต้องล้างหรอก
ต้องล้างไง
ไปแล้วไง
นี่ ไปล้างล้างแล้ว ใส่น้ำโคกเข้าไปครับผู้ชม เป็นน้ำโคกสะอาดนะครับ เราเล่นครับน้ำเปล่า ก็เทไก่ลงเลยนะครับผม นี่นะฮะต่อไปครับหมักเกลือครับดับคาวนะครับ จากเนื้อ ต่อไปครับผู้ชม
ไอ้ที่อยู่ในกระดูก
แล้วก็จะคลุกเข้ากับแป้ง ใช้แป้งทาตราโกกินะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ
บอก
เมื่อหมักเสร็จแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้สักห้าถึงสิบนาทีนะครับ แล้วก็ไป ลงกระทะทอดได้เลยนะครับผม ลืมไข่นะผู้ชม เราจะเอาไข่นะครับคลุกกับแป้งโกกิเลยนะครับผู้ชมครับ เอาไข่ แล้วก็ใส่เข้าไปในแป้งโกกิเลยนะครับ นี่ จากนั้นเราก็ทำการคลุก นี่ครับเราจะเอาไก่เข้าไปเลยนะครับหมักเข้าไปเลยนะครับ ครับผู้ชมครับมาใกล้มาเห็นไหมนะ มาใกล้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังจะลงไก่ทอดแล้วนะครับ ซึ่งเราได้ ไอหั่นไก่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชม
ใช่ดีๆ คลุกนี่วะ
เอาเลย
พี่ฟอน
เราเลยจะดีเลย
คลุกนี่วะ
พี่ฟอนพี่ฟอน
อย่าเพิ่งวะคลุกนี่ด้วยเออ
คลุกกันบ่ คลุกกันนะ จุบไปนี่ครับผู้ชมแบบนี้เขาเขาคือเขา เออจับเลยทั้งนั้น
เราล้างมือแล้วนะครับ
นี่เร็วเร็วเลยเลย
เอาเลยใส่ครับผู้ชมครับดูนะครับเป็นไง อ้าย
เอาแบบมันแบบดุ้งเอามันดู
เอาปลามาทอดแบบพี่โฟน
แพท
เฮ้ยตกปลามาตกปลามาทอดเลยนี่
น้องแพทนะครับ
ทุกละมาโทษพี่ตา
มันปลา มันปลาเขาน่ะ
ตันตันหน่อยนะพี่ฟอน เอาสองสามสี่อันก่อน
พูดง่ายๆด้วยนะเจไม่ต้องกระทะมันเล็ก
เออ เออ
สามอันพอเอาสามอันพอ พอก่อนพอก่อน สี่ก็ได้
เชียบเพชรครับเชียบเพชร อืมเสียนก่อนเสียนก่อน
ตื่นแทงตูด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันติดตะลิ้วอะไร
ติดงี้แหละ
เชฟแพทไม่ได้ถามครับ
เสื้อกาเลได้เตียวเสียน
กูต่อยไอ้นนท์เลย
เอาไว้งั้นแหละก่อนนะ
ลื่นมัน
ท่านผู้ชมครับถ้าคลิปนี้มันอาจจะดูมั่วไปหน่อยด้วย ท่านผู้ชมครับถ้าคลิปนี้อาจจะดูมั่วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจาก
ครั้งแรก
ทำมั่ว
เออใช่ห่างเหินจากการถ่ายคลิปไปนานเลยเนาะเดือนกว่าๆเนาะ
ครับ
เดือนกว่าๆได้จากไอคลิปสองพัน sub นะครับ ต่อไปนี้ก็จะทำคลิปให้มากขึ้นแล้วนะครับผู้ชมครับ เดี๋ยว ขอกราบเชิดชู ครับนะครับ แล้วขอให้ทุกคนกดไลค์ subscribe and share เราด้วยนะครับผม
ไม่โทษ
อ่ะครับตอนนี้จะทอดแล้วนะครับผู้ชม นี่สปอนเซอร์เราเราเล่นอีกแล้วไม่ใช่ไม่ไม่เคยมีสปอนเซอร์เลยนี่นะครับบัตตามๆเลยดิ นี่นะครับใส่น้ำมันนิดหนึ่งนะแล้วก็ใส่ซอสไปเลยนะครับผม เป็นซอสไอไก่เกาหลีโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใส่หมดใส่หมด
ซื้อไปเชียร์ดอยโฟน
ใช่สูตรพิเศษ
อุ้ยหอมใช่ปะมันกลิ่นมันมันอันนั้นเลย
บาสมันคลุกน้ำมันเลยนี่
มันมะขามเปียก
คลุกน้ำมันเลยบาส
เออว่ะ
ใส่หมดเลยบอก
ไม่ใช่เขาไม่ใส่น้ำมัน
ก็ใส่น้ำมันด้วยใส่น้ำมันเพื่ออะไรวะ
ไม่ได้อ่าน
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เป็นไร
มันไปอันนี้
ไก่เหมือนเดิม
ใช่คือไก่เหมือนเดิมน้ำมัน
มาใส่มา
นี่นะครับต่อไปจะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ไก่นี่ทอดเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวดูไฟก่อนนะครับโอ้ยังอยู่ครับ
ลงไปเลยครับ
ไปเลย
คลุกเลยคลุกเลย
หมดเลยเนาะ
อืมหมดเลย
นี่ครับ
เฮ้ยโคตรหอมอ่ะ
อุ้ยหอมนะ
ใส่นี้ได้ไหมไม่สนใส่ไปเลย
แน่
กลิ่นเหมือนอันนั้นไหนเลยเขาเรียกว่าอะไร
ซอสไหม้ก็เป็นไร
มันอันนั้น
ไก่มันไม่ได้ไหม
เหมือนมันเหมือนอันนั้น
ซอสมันไหม้นะ
มันก็ไม่กลิ่น
อ่ะมึงจะรีดซอสป่ะจ๊ะไอ้นี่
ซอสมันไหม้แล้ว
มันไม่มันมันนี้ไงมัน
มันอันนี้กับ
ไก่
ไก่อะไรอย่างงี้
มันต้องชนะงานพิเศษ
ไม่
ส้มๆไงเป็นอ่ะ
เห็นไหม
ส้ม
มะขามเปียกไอ้เหี้ยกลิ่นเหมือนมะขามเปียกเลยใช่
ไก่ขาวเลย
ไม่ไก่ไก่นี่ไก่ผิด
ๆ กินแบบไม่สุกอะ
ไก่เกาหลีครับผู้ชม
อะไรมะขามเปียก
พอแล้วพอแล้ว
โอเค ท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วก็
โยนทิ้งลงน้ำ
เสร็จเลยเด้อ
กลิ่นมะขามเปียกทีนี่
เลยให้ไก่กินเอาเล่นเอาเล่น
ให้ไก่กิน
ท่านผู้ชมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าสิบเต็มสิบไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับสีไก่เกาหลีของเรานะครับผม ชันครับ
ทำมั่ว
นะครับ ตกแต่งจานคือ
มันเหมือนกับไข่อะไข่เจียวนะ
มาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายถ่ายปกคลิปถ่ายปกคลิป ถ่ายรูป อะไรมันคัดเลยแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายรูป อ่าครับท่านครับนี่เราจะมาเบิ่มแพงไอ้แม่น่ะนี่ อันนี้คือของตกแต่งนะครับใบใบเมเปิลนะครับใบเมเปิลธรรมชาติทิ้งครับ อันนี้ก็ใบเมเปิลเหมือนกันนะครับผม
ทิ้งไป
อันนี้ก็กระท่อมครับทิ้งไป อันนี้ก็
ทิ้งไป
ไม่รู้เหมือนกันทิ้งไป
แล้วก็
อันนี้ไอพิไอพิกิน
นี่
มันไม่กิน
ทิ้งไป
อันนี้ก็
ตอกใส่หัวใส่หัวใส่หัว
ทิ้งมา
ตายแล้ว ตายแล้ว
ถ่ายทันไหมถ่ายทันไหม
ชันย้อน เราเราคือราชาไข่
ใครทำ
เราคือราชาแห่งไข่
ใครทำน้องบิ๊กกูวะใครทำใครทำบิ๊ก เราคือราชาแห่งไข่ไง ทุกคนต้องโดนไข่ไงมีไข่เหลือมากทุกคนต้องโดนนะครับ
มันไปเต๋อ
ออกหมดยัง
มาล้างให้มานี่
เอาอะไรหรอกคุณ
มะขามเปียก มะขามเปียก
มะขามเปียก ไม่ใช่ไก่มะขามเปียก
เฮียมองหน้าชอนสักทีไหมไอสัตว์ มองหน้ามองมองหน้าทำไม
ใคร
อืม
อย่าเกินอ่ะ
ฮะ ไอ้ สัตว์เฮียหิวไรสัตว์ ใกล้เราจะใกล้ไปโฟนนะครับ เนี่ยไข่ไข่เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชม
เฮ้ยลงมา
ไข่ เนี่ย
บิ๊กบิ๊กมาปะ
ไปดูปะปะ
ดอกโควิดมา
มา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 
บิ๊กมามากินจริงๆแล้วกินจริงๆแล้ว บิ๊กมา ลีลาไปไหม ไม่ใช่มาพี่กักเราเขาได้ให้กินกันเลยชิมเลยเลิกมา ดูได้ชิมชิ้นไอ้จีซอยนะบอกรสชาติความถูกต้องนะครับ
ไม่สุกแน่นอนครับ
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อยนะ
<laughs> ไม่อร่อยบอกเลย ไม่สุกอ่ะ
ไม่สุก
เอากินกินไปนะ
แต่มันก็กินเป็นทอดแล้วนี่
เออโอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยแบบชีพหน่อยดิแบบ แบบชีพอ่ะ
<laughs> คนป่าอ่ะ
โอ้
ไอ้ยังไม่สุก
โอ้ โคตรเหมือน โคตรเหมือน เมาคลีเมาคลี
สันเนี่ย สันเนี่ย สันเนี่ย
มามาชิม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 
ชิมอ่ะ
easy easy นะพี่น้อง
รสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงพี่รสชาติเป็นยังไงลองไง
เหมือนไก่ทอด
สุกบ่
นะครับชิมดูลองชิมดูครับ
เหมือนไก่ชุบไข่ทอดครับ อร่อย
ตึกกระเดา
อืม
ชิมครับ
กินกาบอกผม อืม
กระเดามา นี่ไงได้ไหมโอ้
มันมะขามเปียก น้ำ
ออก
พี่โอ้ไม่ร้อนหรอพี่
มะขามเปียก
ออกหวานหวานของ ซอส
ถ้าคนปลาเขาทิ้งแล้วก็
แล้วรสชาติไข่ด้วย มันไก่ชุบไข่แล้วทอดจริงๆ ไก่ไข่ทอดครับคลิปนี้ไก่ไข่ทอดไก่
ไก่เกาหลีนะครับบอกตรงๆเลย
บัต
ไก่ไข่ทอดเกาหลีนะครับ
บัต
มันเหมือนน้ำมะขามเปียกน้ำน้ำมะขามเปียกอย่าไปหาซื้อเด้อ น้ำมันมันแซ่บนะ
ทำยังไงครับ
อร่อยมากครับ
พอหมดไปแล้วทำยังไงครับ
easy easy
อร่อยครับ
อร่อยครับไม่อร่อยบอกอร่อยอร่อยบอกอร่อยครับ
ไอ้เหี้ยเป็นอะไรที่
นนกินยัง
เราเราทำไก่สุกไอ้เหี้ย
นนมา ชิมกินแล้วบอกเราจังวะ ก็เอาไม้มากิน
งานเตอ
เป็นให้ที่เราทำไก่สุก
ใช่ เอาตรงๆนะ
ลืมมาถ่ายเลย
เอาตรงๆนะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ขอจบกันในเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็
มันคือสัตว์
มาคลิปสายเราก็โดนไปหนึ่งนี่ตากล้องครับ นนท์ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณถั่วดินนท์ถั่วดิ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบ
สิบแปด
สิบแปดครึ่งเนาะ
ใช่
สิบแปดครึ่งแล้วก็ไม่ค่อยมืดมากนะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้า
อนนท์
คือวันนี้เรา เราไปทำไปซื้อของมาทำสองคลิปด้วยกันก็คือไก่เกาหลี
เหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
แล้วก็คลิปหนึ่งก็คืออีกคลิปหนึ่งครับคลิปหน้าโอมากาเสะนะครับผม เชฟโฟนเชฟโฟนครับคลิปหน้าเราจะทำ
เอา
ดูฮะ
โอมากาเสะนะครับผู้ชมครับนี่ก็เป็น
บาท
ผู้ช่วยเชฟโฟนนะครับอันนี้ก็เป็นเชฟโฟนผู้ช่วยเชฟโฟนนะครับคือคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ subscribe and share เราเลยนะครับผม
ถือให้
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะนนท์ครับ